สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง SoccerThaiTv ของเราอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมเวียดนามนั้นสามารถเอาชนะทีมติมอร์เลสเต้ไป 2-0 ในศึกฟุตบอลชายซีเกมส์นัดที่ 4 รอบแบ่งกลุ่มครับทำให้ทีมเวียดนามนั้นสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่มโดยในรอบรองชนะเลิศครับทีมเวียดนามนั้นก็จะพบกับทีมอันดับที่ 2 ในกลุ่ม B ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าจะพบกับทีมมาเลเซียหรือทีมไทย ซึ่งบรรดาแฟนบอลนะฮะก็คาดไว้แล้วนะครับว่าโอกาสที่จะพบกับทีมชาติไทยนั้นมีสูงมาก และจากผลการแข่งขันดังกล่าวของทีมเวียดนามครับมีแฟนบอลชาวเวียดนามนั้นมาแสดงความคิดเห็นและก็คอมเมนต์เอาไว้หลายท่านเลยทีเดียวครับวันนี้เราจึงได้แปลและก็เรียบเรียงมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์นั้น เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แฟนบอลชาวเวียดนามท่านแรกครับได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าเกมนัดนี้โค้ชปาร์คและนักเตะทีมเวียดนามรู้ดีว่าอันดับที่ 2 ของอีกกลุ่มนั้นน่าจะเป็นทีมไทยแต่พวกเขาก็ไม่ได้ทำการแข่งขันให้มีผลออกมาเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการพบกับทีมไทยโดยปล่อยให้การเล่นกับติมอร์นั้นเป็นไปอย่างธรรมชาติทำให้เวียดนามชนะไปสบายๆ 2-0 ไม่ว่ารอบรองชนะเลิศเราจะต้องเจอกับมาเลเซียหรือทีมไทยก็ไม่ต่างกันมากนักเพราะหากเราจะคว้าเหรียญทองเราจะต้องชนะคู่ต่อสู้ในรอบนี้ทั้งหมด ฉันขอให้โค้ชปาร์คและนักเตะเวียดนามจงประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์นี้ ส่วนแฟนบอลเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ครับว่า ฉันคิดว่าลึกๆแล้วโค้ชปาร์คไม่อยากชนะในเกมนัดนี้แต่นักเตะเวียดนามนั้นทำการแข่งขันเพื่อพิสูจน์ตัวเองจึงแข่งด้วยความกระตือรือร้นจนสามารถชนะไปได้ 2-0 ซึ่งฉันสังเกตโค้ชปาร์คนั้นถึงกับลูบหัวแบบเซ็งๆเลยทีเดียวกับผลการแข่งขันนัดนี้ ส่วนแฟนบอลท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่ามูรินโญ่เคยกล่าวไว้ว่าหากคุณไม่เสียประตูคุณก็จะไม่พ่ายแพ้ไม่ว่าคุณจะชนะ 1-0 หรือ 10-0 มันก็คือชัยชนะเช่นเดียวกันทีมเวียดนามของเราลงแข่งขันไปทั้งสิ้น 4 นัดยิงได้ 6 ประตูโดยที่ไม่เสียประตูเลยและเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างผ่อนคลายสำหรับเวียดนามโค้ชปาร์คจึงให้นักเตะหลายคนได้มีการพักฟื้นอย่างไรก็ตามยังมีแฟนบอลชาวเวียดนามหลายคนนั้นคาดหวังว่าเวียดนามจะแพ้ให้กับไทยในรอบรองชนะเลิศเพื่อให้พวกเขามีเหตุผลในการที่จะให้โค้ชปาร์คลาออกแต่สำหรับฉันแล้วการได้เจอกับไทยหรือมาเลเซียก็ตามในรอบรองชนะเลิศยังไงฉันก็จะเชียร์อย่างเต็มที่ถ้าหากพวกเราอยากได้แชมป์จะต้องไม่กลัวว่าจะเจอกับทีมไหน ส่วนแฟนบอลเวียดนามท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์สั้นๆครับว่าทำไมสตาฟโค้ชของเวียดนามถึงดูเศร้าตอนที่ทีมได้ประตู คอมเมนต์ต่อมาครับ จากสถิติที่ผ่านมาถ้าหากทีมเวียดนามไม่เสียประตูในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นในซีเกมหรือการแข่งขันรายการ AFF ครับส่วนมากมักจะพ่ายแพ้ในรอบรองชนะเลิศ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าถ้าหากเราเจอกับทีมไทยแล้ว ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร คอมเมนต์ต่อมาครับ มันเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจจริงๆ ที่ทีมเวียดนามของเราจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศด้วยสไตล์การเล่นเหมือนที่ผ่านมา ฉันได้แต่หวังว่าพวกเขาจะสามารถระเบิดฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมได้ในรอบรองชนะเลิศ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแบบไร้พ่ายและไม่เสียประตู และมีเวลาในการพักมากกว่าคู่ต่อสู้ในรอบรองชนะเลิศ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างมากของเวียดนาม ส่วนในรอบรองชนะเลิศการเจอกับทีมไหนก็ไม่ต่างกัน เพราะเป้าหมายของเราคือการคว้าเหรียญทองให้ได้ แฟนบอลเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ทีมเวียดนามของเราเล่นได้ธรรมดามากในการแข่งขันครั้งนี้ คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับ ในสายตาของฉัน การเล่นของเวียดนามนั้นยังทำได้ไม่ดีพอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประสานงานระหว่างนักเตะ การยิงประตู ซึ่งดูๆไปแล้ว ฉันคิดว่าทีมชุดนี้เล่นได้แย่กว่ากัมพูชาหรือลาวซะอีก การที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้นั้นถือว่าเก่งมากแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ โค้ชปาร์คและนักเตะเวียดนามได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศอย่างกล้าหาญ ฉันอดใจรอชมการแข่งขันรอบรองชนะเลิศไม่ไหวแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันขอลุ้นให้นัดต่อไปกัมพูชาชนะมาเลเซีย ส่วนแฟนบอลเวียดนามท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า นัดต่อไปในรอบรองชนะเลิศ เรารู้ดีว่าเราจะเจอกับทีมไหน ขอให้ทุกคนสู้เต็มที่และไม่ต้องประหม่าหรือตื่นเต้นเมื่อต้องเจอกับทีมไทย คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับ ฟันธงได้เลยว่าเวียดนามจะเจอกับทีมไทยแน่นอน 100% คอมเมนต์แฟนบอลชาวเวียดนามท่านต่อมาครับ การที่เราผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้นั้นมันถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ทีมเราถือได้ว่าเป็น top four ในการแข่งขัน และอย่าคาดหวังผลงานของทีมไว้สูงเกินไป เพราะจะได้ไม่ผิดหวัง คอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามท่านต่อมาครับ ต้องเจอกับทีมไทยในรอบรองชนะเลิศอีกครั้ง ไม่รู้ว่าคราวนี้มันจะเหมือนเมื่อครั้งการแข่งขันฟุตบอลรายการ AFF Cup 2020 หรือไม่ ส่วนแฟนบอลท่านต่อมาครับ ความจริงในปัจจุบันคือนักเตะเวียดนามนั้นยังตามหลังนักเตะไทยอยู่1ก้าวน่าเป็นห่วงจริงๆสำหรับการแข่งขันในนัดต่อไป คอมเมนต์ต่อมาครับ เล่นบอลได้น่าเบื่อแบบนี้ ฉันคิดว่าเจอกับทีมไทยเราคงแพ้แน่นอน และก็มาที่คอมเมนต์แฟนบอลชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ หากปีนี้ทีมไทยหรืออินโดนีเซียคว้าแชมป์ได้ฉันก็ไม่แปลกใจ ฉันหวังว่านักเตะเวียดนามจะพัฒนาและเล่นได้ดีขึ้นในอนาคต ครับและนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามของพวกเขานั้นครับสามารถเอาชนะทีมติมอร์เลสเต้ไป 2-0 คว้าแชมป์กลุ่มได้ในรอบแบ่งกลุ่มครับ ซึ่งทำให้มีโอกาสที่จะพบกับทีมชาติไทยอยู่มากพอสมควรเลยทีเดียวในเกมการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ที่วันนี้เราได้แปลให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ และถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มติดตามปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆ ยังไงก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ